มาติดตามความคืบหน้าประเด็นกรณีของ การบริจาคเงิน ให้พรรคพลังประชารัฐ3 ล้าน เมื่อวานนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคและเป็นทีมฝ่ายกฎหมายของพรรคยืนยัน ดำเนินการตามขั้นตอนถูกต้องครบถ้วนส่งกกต.จะไม่มีประเด็นที่พลังประชารัฐจะถูกยุบพรรคอย่างแน่นอน
ค่ะ
ขณะเดียวกัน มุมที่น่าสนใจเมื่อวานนี้ คุณชัยกรซึ่งเป็นผู้บริจาคเงินกับพรรคพลังประชารัฐ3 ล้านเมื่อปี 64แล้วถูกตั้งข้อสงสัย เมื่อวานนี้เจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่าการที่สื่อบางส่วน ไปนำเสนอข่าวว่าตัวเองเป็นเจ้าของกับกิจการที่จินหลิง ที่พนักงานสอบสวนหรือตำรวจเข้าตรวจค้นพบยา แล้วกล่าวหาว่าผมเป็นมาเฟียมีอิทธิพล เกิดความเสียหายเพราะ มันเป็นความเท็จ เจ้าตัวบอกเป็นผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวโดยสุจริตมานาน สถานที่แห่งนี้ ไม่ใช่ของผม เป็นของสมาคมไหหนำ
แล้วก็ให้เช่ากับผู้อื่นนะคะ ทราบว่าผู้เช่านำสถานที่นี้ให้เช่าช่วงแก่ผู้อื่นไปตั้งแต่ 1 ตุลาคมปีที่แล้ว และผู้เช่าช่วงซึ่งเป็นผู้ประกอบการในสถานที่นี้ต่อสัญญาครั้งที่ 1 ตั้งแต่ 1 ตุลาปี 65 เป็นเวลา 3 ปี โดยยืนยันว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ แล้วก็ทราบว่าผู้เช่าช่วงก็มีตัวตนเป็นหลักแหล่งด้วย
เพราะฉะนั้นก็เตรียมจะดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทกับสื่อบางสำนัก ท่านผู้ชมเพราะเจ้าตัวยืนยันว่าทำธุรกิจโดยสุจริตมาถูกต้องทำไมจึงถูกไปโยงใยกับกรณีบ่อนผับที่ยานนาวา อ่ะเรา